พิษพายุฝนพัดกระหน่ำจังหวัดน่านซ้ำรอบสองเจ้าหน้าที่เร่งอพยพผู้คนในพื้นที่อำเภอทุ่งช้างและอำเภอสองแควหนีดินโคลนถล่มกันจ้าละหวั่น ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมมีการเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงยังเป็นไปตามปกติและมีแนวโน้มว่าจะลดลงอีกด้วย ส่วนที่จังหวัดลพบุรีหลังจากเกิดฝนตกหนักเมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมาทำให้มีน้ำป่าไหลหลากในเขตตำบลโคกตูมตำบลกกโกตำบลนิคมสร้างตนเองและตำบลท่าศาลา น้ำได้ท่วมถนนหลายสายที่เป็นถนนสายหลัก การจราจรติดยาวกว่า 1 กิโลเมตรบนถนนพหลโยธินระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 148 ถึง 149 ขณะเดียวกันที่จังหวัดชลบุรีเกิดพายุฝนตกกระหน่ำในหลายพื้นที่ของอำเภอบางละมุง ทำให้น้ำไหลบ่าลงสู่พื้นที่ลุ่มไหลเข้าสู่เมืองพัทยาจนเกิดการท่วมขังอย่างหนักหลายจุด การจราจรถึงขั้นวิกฤต ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีหลังเกิดฝนตกหนัก ทำให้ต้นไทรอายุกว่า 60 ปีล้มทับบ้านเรือนประชาชนเลขที่ 63 67 ภายในซอยรังสิตนครนายก 13 ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีได้รับความเสียหาย ขณะที่กรมบรรเทาและป้องกันสาธารณภัยเผยขณะนี้ยังคงมีพื้นที่ประสบอุทกภัย 8 จังหวัด มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 200,000 ครอบครัว